วันนี้นะคะพี่ไปว่าจะวางแผนกับช่างกล้องค่ะมาแกล้งพี่เบลกันเราก็โวยวายอะไรอย่างเงี้ย
พูดเสียงดังไงเพื่อจะดูว่าพี่เบลจะออกมาป่ะ
เออ เออโดยพี่
เดี๋ยวแบบให้พี่ปายไล่ผมออกเลยนะเนี่ยได้พี่ออกก็ได้ผมอ่ะแค่นี้เองโอ้เก็บข้าวเก็บของอ่ะเก็บเกงในแบบสาข้าวอยู่
พี่แบบว่า ไม่ต้องไปเก็บหรอกกางเกงในอ่ะทิ้งไปเลย
คิดว่าแน่หรือไงอ่ะถามผมถามนี่
เออ
คิดว่าแน่อ่ะ
มีเรื่องอะไรกันกูก็ไม่เข้าใจเนี่ยพวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนก็อยู่กันที่ช่องไปคือค่ะ วันนี้นะคะพี่ไปว่าจะวางแผนกับช่างกล้องค่ะมาแกล้งพี่เบลกัน อันนี้นะคะ ตอนนี้เราไม่ได้ร่วมมือแค่คนเดียวนะ เรามีช่างกล้องด้วย แต่ว่าช่วงนี้นะคะพี่ปายอ่ะเฮ้ยลองไป add ที่ at เจ็ดแปดเก้าฟันจีอ่ะคือแบบอยากหารายได้เสริมไงลอง add เข้าไปดูแล้วไปเล่นเกมดูเฮ้ยมันได้จริงๆนะทุกก็เลยแบบว่าอยากให้ทุกคนนะคะลองเข้าไป add ดูที่ at เจ็ดแปดเก้าฟันจีนะคะแต่พี่ปายจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะว่า add ไปที่ไหนนะคะ at เจ็ดแปดเก้าฟันจีคนอย่างนี้เฮ้ยพี่ภูเราจะทะเลาะกันเรื่องอะไรดีวะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เออแล้วก็เราก็จะทะเลาะเหมือนแบบว่ายังไงดีอะ
ครับขอบคุณฝากกดไลค์
โวยวาย
subscribe คลิปนี้ด้วยครับ
ยังไม่จบเลยยังไม่ได้เริ่มเลย
อ๋อยังยังไม่ถ่าย
แล้วก็
ไม่คือทะเลาะไง
จะทะเลาะ เหมือนแบบเออเหมือนแบบว่าเราก็โวยวายอะไรอย่างเงี้ย
พูดเสียงดังไงเพื่อจะดูว่าพี่เบลจะออกมาป่ะเดี๋ยวแบบให้พี่ปายไล่ผมออกเลยนะเนี่ย
เออ เออโดยพี่ พี่แบบว่า เออพี่จะแกล้งแบบว่า
ขอตึงๆ
ไม่ไหวแล้วอ่ะคือจะต้องแบบไล่พี่ภู
ไม่ไหวแล้วกินรักแร้แรงมาก
เออกินตัวแม่งโคตรเหม็นนะ เฮ้ยอันนี้
เออไม่อันนี้ไม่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 เรื่องจริงไม่ได้เดี๋ยวสาว
อันนี้เดี๋ยวนะอันนี้คือพูดเรื่องจริงนะเออเรื่องจริงเรื่องจริง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
อันนี้อันนี้มันเรื่องจริงนะไม่เอาตอบไม่ได้
ไม่ได้ สาวจะหาย
เอาเดี๋ยวเสาหายอ่ะโอเคอืมไม่โคตรหอมป่ะทุกคนหอมมาก
โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ใช่อย่าพูดจมูกไม่เยิน
เออก็เราต้องไปแอบตั้งกล้องว่ะ
ตั้งเขาพี่วะ
ฮะ
ตั้งเขาพี่โทรศัพท์พี่เดียว
แล้วเอาอะไรถ่ายอ่ะ
เอาแค่นี้ถ่ายอย่างนี้เลยเดี๋ยวแกก็ต้องออกมาแหละแต่แกได้ยินคนดังเสียงดัง
เอาแล้วเล่าอะไรถ่าย
ทำเป็นทุกของเนี่ย
ไม่ไม่แล้วใครแล้วต้องเอากล้องไปตั้งในห้องเขาเหรอ
ไม่ไม่ไม่
แล้วทำยังไง
เอาเอานี่เลยไง
อ๋อ
นี่เดี๋ยวแกก็จะเปิดประตูมา
แล้วเอาอะไรเสียงดังดีวะ
นี่ไงเสียงดังทะเลาะเลย
อ๋อ นี่
ไปเลยมั้ย เดี๋ยวผมอยากรู้นะว่านายหัวผมมันจะเป็นยังไง
เฮ้ย
ลูกพี่ผมเขาจะออกมาหรือเปล่า
มันมัน มันต้องแอบกล้องไปอีกสักนิดนึงไหม
เออเดี๋ยวเอาแอบเอาเอาเอา
หรือว่าประมาณนี้
เดี๋ยวผมจะเอาผ้านี่ปิดไว้นะครับเดี๋ยวทุกคนว่าจัดฉากอันนี้เรื่องจริงนะ
พี่นี่ใช่ไหม พี่ไม่พี่พูดทำแบบนี้วะ ทำไมพี่พูดทำแบบนี้วะ
ผมขอโทษพี่ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ไม่ได้ตั้งใจ วะ
ใช่พี่ผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
มึงจะไม่ได้ตั้งใจอะไรอ่ะ
คุยกันดีๆดิพี่เรื่องแค่นี้ต้องใช้กำลังอ่ะ พี่จะตีผมอ่ะใจเย็นนี่
พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
เรื่องแค่นี้ต้องใช้กำลังนะดูกันดีโอ้โห
คือแบบถ้าไม่เคารพกันก็ออกไปอ่ะครู
ได้พี่ได้พี่ออกก็ได้ผมอ่ะแค่นี้เองโอ้เก็บข้าวเก็บของอ่ะเก็บเกงในแบบสามข้าวพี่
ไม่ต้องไปเก็บหรอกกางเกงในอ่ะทิ้งไปเลย
คิดว่าแน่หรือไงอ่ะถามผมถามนี่
เออ
คิดว่าแน่อ่ะคิดว่าแน่อ่ะคิดว่าแน่อ่ะ
พูดอย่าทำอย่างนี้ว่ะเสียงดังแล้วเดี๋ยวก็น้องตื่นปะ
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวนี้เอาใหญ่นะเว้ย ทำไมทำนิสัยแบบนี้วะ
ไม่พอใจก็ต่อยว่าแค่นี้
โอ้โห แบบดูดีมากเลยมาต่อยกับผู้หญิงอะ
เออต่อยผู้หญิงอ่ะเคยเห็นเปล่าผมถามแค่นี้แหละ
ด้วยการรัวหมัดไม่ยั้งเตะเข้าไปที่หน้าจนจมูกหักเลยนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ออกมาเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่จะดูเดี๋ยวพี่เบลจะว่าใครจะยังไง
เอาดิ ได้พี่มาดิ อันนี้คิดว่าแน่ คิดว่าแน่เหรอ อะ อย่าไม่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 
อะไรวะ ออกไปเลย ไม่ต้องมาอยู่แล้ว
น่ารักช่าง
เจ๊งออกมาตัดสินหน่อย
อะไรวะ
ใครผิดใครถูกอะดูตา เจ้ากูอยู่ต่อไหมอะอย่างนี้น่าอยู่ต่อไหม
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมันมีเรื่องอะไรกันกูก็ไม่เข้าใจเนี่ยพวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ย
ก็เนี่ยกูดิมันตัวเหม็นน่ะมันตัวเหม็นน่ะมันตัวเหม็นน่ะ
ทะเลาะอะไรกัน
มาทำอย่างอื่นได้ไหม
ขอร้อง ขอร้อง ขอร้อง
ไม่ใช่
หัวแล้วชอบชอบเรื่องจริงมาล้อเล่น
ก็กูดิบอกเนี่ยใช้อุปกรณ์ออกกำลังกายบอกให้เก็บก็ไม่เก็บแล้วแถมมาตะคอกใส่เขาอีก
เฮ้ยนี่ฟังฟังดูดีนะนี่คือไม้ไม้ปิงปองใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นไม้แดงนี่หน้าแดงนี้หน้าดำเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมหน้าแดงหน้าดำเสร็จปุ๊บมันมีอยู่สามไม้ใช่ไหมสามไม้เสร็จปุ๊บชนกันนี้นี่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 คือ
เออ
อะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้
อะไรวะมันคืออะไรมันก็ไม้ปิงปอง
ไม่การอธิบาย ก็คือสามไงสาม
ตลกอ่ะพี่ตลกอ่ะ
สาม
เออ
ตลกตรงไหน
สาม สาม
ต่อยเลยปะล่ะ
ตลกอ่ะ
ถอยให้เห็นต่อหน้านี่เหรอ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนเนี่ยเนี่ยสามไงใบโพสามอันนี่ไงเนี่ยเขาบอกว่าความสามัคคีขึ้นด้วยเนี่ยนี่ขึ้นด้วยเนี่ยนี่
เออ
เลขสามคือการชูสามนิ้วนี่
สามนิ้วเนี่ยนะ
ใช่คือประชาธิปไตยไง
อ๋อ เกี่ยวกับประชาธิปไตยว่าให้มาตัดสิน
ก็ก็ปองดองกันไงก็เกี่ยวกับประชาธิปไตยไม้ไม้ไม้ขนาด
ใช่ปองดองกัน
ใช่ขนาดไม้ยังมีอยู่สามอันนิ้วเราก็ยังชูสามนิ้วคนไทยชูสามนิ้วซะส่วนใหญ่ใช่ไหม
แล้วทำไมมันมีสี่อันน่ะ
ก็นั่นน่ะสิก็นั่นน่ะสิก็นั่นน่ะสิ
จะออกออกอธิบายอะไร
อธิบายให้เข้าใจไงให้ลมเย็นไงก็ประมาณนั้นแล้วอะไรต่อ
ก็เนี่ยดูดิเอาไงกับครูอ่ะ
แล้วเป็นเรื่องอะไรสรุปเรื่องอะไรตัวเหม็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเนี่ยใช้ของแล้วไม่เก็บสักอย่าง
มันมีอะไรก็เก็บดิ
ไม้นี่นี่
เก็บเองไม่ไม่เก็บเองอ่ะ
นี่ เอาแล้วใครใช้อ่ะ
ไม่เก็บเองอ่ะ
แล้วใครใช้
เอาชุบใครแพ้คนนั้นแพ้เลย
คนแพ้คนนั้นเก็บอ่ะ
เอออ่ะ
อ่า
ห้า
กี่ครั้งสามพอ
สามสาม
แพ้คนนั้นเก็บ
สามพอเออ
สามครั้ง
มา
อ่ะ
อ่ะ
หนึ่งไปอย่างนี้หนึ่งสองสามอย่างนี้
หนึ่งสองสามหนึ่ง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 อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิโอ้โหใจรีบร้อนแล้วเราสองคนเนี่ยพร้อมยัง
อะไรพร้อม
พร้อมยังหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ไม่ได้แดกผมหรอก
อ่าหนึ่งเท่าหนึ่งเท่าหนึ่งเท่า
หนึ่ง
สองสามสอง
แล้วสองแล้ว
เฮ้ยจะไหวปะเนี่ยเราไหว
ไหวไหวคนแก่จะเราทุ่มหมดอ่ะ
สองหนึ่งหนึ่งสองสาม
เห็นไหมอันนี้ขนาดเกมง่ายๆนะถ้าอยากจะลองเล่นเกมแบบว่าเราได้แบบมีมีรายได้ ล็อกแอร์เข้าไปที่แอดเจ็ดเก้าพันจีที่นี่เขาเออเขาเรียกว่าอะไรชัวร์แล้วก็มั่นใจได้โอเคเดี๋ยวนี้แอดไว้ให้ข้างล่างนะสรุปแล้วพี่ชนะนะ
เออคนแพ้ก็ต้องยอมตามทำตามนั่นแหละเก็บ
ตามนั้นนะ
แค่นี้ใช่ไหมที่ทะเลาะกัน
เออดิ
เย้ กูก็นึกว่าแม่งทำมีดแทงกันกะให้แทง
เกือบแล้วเกือบแล้วถ้าใจไม่ออกมานี่โอ้โหมันไม่เหลือหรอกครู
อย่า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 ผมไม่อย่า
รู้จักรู้จักไหมครูฟงแดนแปดนี่เดี๋ยวอยู่แดนเก้าผมนี่อาจารย์ครูฟงอีกทีนึง
ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ
อย่าหาทำนะ
โมเหม็นจริงอะ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning.